มาเล่นตรงนี้แหละครับ คุณตาถูอยู่นู่นนะครับ ตัวเล็กก็ถูอยู่นี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาดูน้องพลอยกับคุณตาก็ทำอะไรกันนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนนะครับ ฝนยังปลอยๆอยู่นะครับ ฝนกำลังตก ปลอยๆอยู่นะครับ คุณตาก็คันเหมือนกันนะครับ ดูคุณตาคุณตาก็คันเหมือนกันนะครับ น้องพลอยกำลังกินน้ำอยู่นะครับ โอ้ กินกันใหญ่เลยนะครับทั้งคู่พากันไปถูต้นไม้แล้วนะครับ คุณตาถูต้นไม้นะครับ น้องพลอยก็ถูคุณตานะครับ เออคุณตาทำความสะอาดใหญ่เลยนะครับ คุณหลานไม่สนคุณหลานคุณหลานก็ยัง คุณหลานก็มาถูอยู่นี่นะครับ ตอนนี้กำลังกัดสีชวีวันอยู่นะครับ หลังฝนตก หลังจากไม่ได้เจอน้ำฝนหลายวันนะครับ เจ้าขี้ดื้อของเราก็ยังไม่ได้เล่นนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็เดินคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะครับ เดินคิด เดินสำรวจพื้นที่รอบๆอยู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าพื้นที่รอบๆเขาได้ไถไปแล้วนะครับ เราเดินมาหาพ่อแล้ว ตัวเล็กเล่นอยู่นี่นะครับ คุณตาก็เล่นอยู่นู่นนะครับ โอ้โหคุณตาถูอย่างเมามันนะครับ คุณตาไม่ได้ถูที่ใครมัน หลายเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้เจอฝนมาหลายเดือนดูเจ้าตัวเล็กของเราก็โอ้ยเล่น ยังมีมีความสุขมากเลยนะครับ เล่นคนเดียวไม่เล่นนะครับ ต้องมาเล่นกับคุณตานะครับ ถ้าอยู่คนเดียวไม่เล่นนะครับ ถ้าเราเล่นกับคุณตาเล่นนะครับโอ้ดูคุณตาถูก้นนะครับสงสัยจะคันก้นนะครับ ไม่ได้ถูมาหลายวันแล้ว อืมอืมโอ้โหกินไปด้วยนะครับเล่นไปด้วยกินไปด้วยนะครับ ขี้ดื้อ ยังไม่กล้าเล่นแรงเล่นแรงเท่าไหร่นะครับยังเดินสำรวจพื้นที่รอบๆนะครับ เดินสำรวจพื้นที่รอบๆไปนะครับไปไหน ตอนนี้กำลังเดินสำรวจนะครับ ไม่สนใจคุณตาแล้วครับคุณตาก็ถูแบบไม่สนใจหลานเหมือนกันนะครับ นี่โลกไปอ้อนจะไปอ้อนคุณตานะครับให้คุณตามาเล่นด้วยนะครับคุณตาไม่มาเล่นนะครับคุณตาคุณตากำลังถูขี้ไคลอยู่นะครับนี่หลอกหลอกให้คุณตามาหานะครับแต่คุณตาไม่มานะครับดูดูเขาอ้อนคุณตานะครับโอ้ ดูเขาอ้อนคุณตา เออดูดูดูพี่พี่ เอฟ ซี ดูเขาอ้อนคุณตานะครับเขาอ้อนคุณตาให้มาหานะครับ แต่คุณตาไม่เล่นด้วยนะครับ วันนี้วันนี้คุณตาถูขี้ไคลนะครับคุณตาไม่สนน้องพลอยนะครับ น้องพลอย ดูดูเขาอ้อนเขาลองอ้อนอ้อนคุณตานะครับ เขาจะหลอกให้คุณตามาหาเขานะครับ แต่คุณตาไม่หลงกลนะครับคุณตายัง ถูขี้ไคลจะมาเล่น โอ้ เออ เล่นไปด้วยร้องไปด้วยนะครับหลอกให้คุณตามาด้วยโอ้ ทำท่าจะวิ่งหนีนะครับทำท่าจะวิ่งร้องอ้อนคุณตาให้คุณตามานะครับแต่ว่าคุณตาไม่มานะครับ โอ้โหคุณตาคุณตาถูทุกอนูคมขนนะครับถูหาเริ่มมาหาหลานแล้วเริ่มมาหาหลานแล้ว ดูเขาอ่อนดูเขาหลอกคุณตานะครับหลอกให้คุณตา หลอกให้คุณตาจนคุณตามาหาได้นะครับ สุดยอดจริงนะครับดูเขาหลอกหลอกหลอกคุณตา เฮ้ยเน่ โอ้ดูดูเขาหลอกคุณตานะครับเขาอ้อนอ้อนอ้อนคุณตานะครับเออ เออเขาอ้อนคุณตานะครับนิสัยโย ดูท่ายืนอ้อนนะครับ ดูท่ายืนอ้อนคุณตานะครับโอ้ยแปลกแปลก อืมอืม อืม เมื่อกี้คุณตาไม่มาเล่นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้คุณตามาเล่นด้วยแล้ว เออเออดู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 พี่พี เอฟ ซี ดูท่ายืนนะครับ ดูท่าอ้อนก่อนนะครับโอ้ยสายย่อจริงๆครับ เล่นคนเดียวเล่นไม่สนุกนะครับต้องมาอ้อนคุณตาให้คุณตามาอยู่เป็นเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ดูท่ายืนโอ้โห ท่ายืนนะครับดูท่ายืนนะครับท่ายืนแบบพิสดารมากนะครับ เออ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 พี่พี เอฟ ซี ดูท่ายืนน้องพลอยนะครับ ตัวเดียว ในโลกนะครับที่ยืนแบบนี้นะครับที่ช้างช้างที่ชอบยืนแบบนี้นะครับมีตัวเดียวนะครับ ร้อยลีลาร้อยท่าจริงๆนะครับไม่เหมือนใครนะครับท่ายืน โอ้คุณตาเล่นสปาโคลนแล้วครับ คุณตาสปาโคลนแล้วลับเอา เห็นคุณตาเล่นเล่นเหมือนกันนะ คุณตาเริ่มเล่นเขาก็เริ่มเล่นนะครับ ไอ้ เล่นอย่างเมามันแล้วครับ กลิ้งกันแล้วครับเอาหัวมุดลงดินแล้วครับ ก้นชี้ฟ้า กล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับ เล่นเสร็จแล้วก็มายืนท่าเดิมนะครับ เออ ตาเล่นใหญ่เลย ดูท่ายืนนะครับ พี เอฟ ซี นะครับ เออ ดูเขาอ่อน ดูเขาอ่อน วันนี้คงไม่คงไม่กินนมคุณตานะครับ เพราะว่า นมคุณตาเลอะนะครับ <laughs> นมเลอะไม่กล้ากินนะครับ อิ๊ชเล่น เออ เออ เออโยกโยกโยก ไอ้ ไอ้เหี้ย เล่นแบบมันมากเลยนะครับ หนีคุณตามาแล้วลูกหนีออกจากห่างคุณตาแล้วนี่คุณตาถามหาแล้วเนี่ย มาเล่นคนเดียวนะครับ คุณตายืนในนู่นนะครับ เล่นเสร็จแล้วก็ไปอ้อนคุณตาต่อนะครับ นี่คุณตาไม่สนใจนะครับทีนี้ <laughs> คุณตาเดินหนีนะครับ ไปแล้วไปอ้อนคุณตาคุณตาเดินหนีนะครับ คุณตาเดินหนีแล้ว คุณตาไม่สนใจคืนแล้วครับไม่ดูคนตัวอ้อนคุณตามันเดินเนี่ย คุณตาไม่สนใจแล้วครับคุณตาถูที่ใครแล้วครับ จะอ้อนคุณตามาเล่นด้วยคุณตาไม่มาแล้วครับคุณตาไปถูที่ใครแล้วครับ เมื่อกี้คุณตามานะครับแต่ว่าน้องพลอยหนีคุณตาครับ นี่คุณตาก็ไม่มาแล้วทีนี้คุณตาไปถูที่ใครแล้วครับ เล่นคนเดียวแล้วเอื้อเอื้อ เอื้อคุณตาไม่สนแล้วลูก ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วทำไงครับ อืม จะไปรอไปอ้อนคุณตานะครับ ไปรอคุณตานะครับ เดินเดินไปรัดข้างหน้าคุณตานะครับ แต่คุณตาไม่เล่นด้วยนะครับ โอ้โหเดิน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  ล่อคุณตานะครับดูดูดูครับดู ดูดูดูเดินล่อคุณตาให้คุณตามาหานะครับ โอ้โหแต่แต่คุณตาไม่มานะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้อ้อนอ้อนอ้อนจนคุณตาอ้อนจนคุณตาออกมาจากต้นไม้มาหานะครับ โอ้โห ดูดูนะครับ ดูดูท่าอ้อนนะครับดูท่ายืนนะครับ ดูดูท่ายืนนะครับ อ้อนเก่งจริงครับ อ้อนจนคุณตายอมออกมาหานะครับ เออดูท่านะครับที่ ครับ ก็ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะนานไปแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปน่ารักน่ารักเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามให้ช่องของเราให้ครอบครัวของเราเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ ให้น้องบ่อพลอย ขี้ดื้อนะครับ บ่อพลอยสายย่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย